ก็สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับผมพัทธีรพัฒน์นะครับ วันนี้ก็พามาชมลูกปลากัดที่เราได้เพาะไว้ในบ่อวง ตอนที่มันยังตัวเด็กๆอยู่ ตอนนี้ก็เอามาลงฟอร์ม ตอนนี้ตัวเริ่มใหญ่มากแล้วครับ พร้อมออกไปจำหน่าย งดงามยิ่งนักท่านผู้ชม แหมดู อาจจะย้อนแสงไปนิดหน่อยก็ขออภัยด้วยนะครับ ดูตัวนี้ ถ้าเปรียบเสมือนคนก็ยิ่งดีดเนี่ย ไอ้สองตัวนี้คู่กันดีมาก โชว์กล้องใหญ่เลยท่านผู้ชม แหม น้องชายผมก็เป็นคนเพาะปลากัดนะครับ เขาก็พร้อมที่จะจำหน่ายแล้ว <coughs> รอให้มันตัวใหญ่กว่านี้อีกนิด ส่วนตัวพวกข้างหลังนี่ก็น่าจะเป็นตัวเมียทั้งหมดนะครับ วันนี้ผมก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ แล้วครั้งหน้าผมจะมาอัปเดตใหม่ที่สีสันเต็มตัวมากกว่านี้ ถ้าชอบก็กดไลค์ ใช่กดแชร์ครับ วันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ